สวัสดีค่ะ มาพบกับมาดามจินพากินพาทำค่ะ วันนี้เราทำพาทำนะคะ บวบเหลี่ยมผัดไข่ค่ะ มารับชมเลยค่ะ ตำพริกกับกระเทียมนะคะ ไม่ต้องให้แหลกมากนะคะ แล้วก็ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันนิดหน่อย แล้วก็เอาลงไปผัดนะคะ พริกกับกระเทียมค่ะ แล้วเราก็เอาไข่ลงไปนะคะ ตามด้วยบวบนะคะ แล้วก็ใส่รสดี กับน้ำตาลนิดหน่อยนะคะ ผงชูรสนิดหน่อยค่ะ เมนูนี้ใส่แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ ง่ายๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยค่ะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ